เรื่องราวของโชคอัพครับที่ใครหลาย ๆ คนอยากรู้ใครหลาย ๆ คนอยากลองครับ แต่ว่ากลัวไม่ถูกใจบ้างละครับ กลัวว่า feeling เนี่ยจะไม่โดนใจบ้าง เพราะว่าการซื้อโช้คอัพกันแต่ละครั้งเหมือนกับการลุ้นหวยกันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับเราไม่ต้องลุ้นกันอีกต่อไป เพราะว่าเราจะมาแกะกล่องรีวิว พร้อมกันกับทดสอบแบบโหดๆไปเลยครับ เราไปดูกันเลยนะว่าวันนี้ครับโช้คอัพ FOAMCELL ในราคา 24,000 บาทวันนี้จะเด็ดแค่ไหนครับผม ซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ IRONMAN 4x4 ครับที่นี่นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นออฟโรดขับ 4 อย่างเดียว คุณจะขับ 2 ยกสูง จะขับ 2 ธรรมดา หรือว่าจะรถบ้านๆก็ได้ คุณสามารถมาที่นี่ได้เลยเรียกได้ว่าบริการครบจบแบบเซียนกันเลยทีเดียวครับ เอาเป็นว่าตามผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับตอนนี้นะก็เดี๋ยวถึงเวลาแกะกล่องรีวิวกันแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสาวกขับ 2 ขับ 4 หรือว่าจะเป็นรถบ้านธรรมดาเนี่ยรอดูกันได้เลยครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแกะกล่องดูกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่าว่า หน้าที่ของโช้คอัพครับคืออะไรโช้คอัพทำหน้าที่ในการช่วยหน่วงการขึ้นลง หรือยืดหดตัวของคอยล์สปริงหรือแหนบ เพื่อซับแรงกระแทกและลดการสั่นในระบบช่วงล่าง เพื่อให้ล้อได้สัมผัสกับพื้นถนนตลอดเวลาในการขับขี่ ช่วยรักษาเสถียรภาพของตัวรถให้นิ่ง และทำให้ง่ายในการควบคุมรถของผู้ขับขี่นั่นเองครับ แกะออกมาครับอย่างแรกที่เราเจอเลยก็คือนี่ใบรับประกันครับนี่มีรับประกันนะมี warranty ให้ด้วย แล้วก็มีตัวนี้ครับ ยางกันกระแทกครับ แล้วก็น็อตยึดหัวโช้คสุดท้ายครับ พระเอกของเรานั่นก็คือโช้คอัพ FOAMCELL นั่นเองครับ ถ้ามองจากด้านบนครับ คุณจะเห็นนี่แกนโช้คขนาดใหญ่ที่มีขนาดใหญ่ถึง 18มิลลิเมตรครับ ให้ความแข็งแกร่งและทนทานครับ สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องครับ ทนต่อแรงกระแทกและความสึกหรอแน่นอนครับ อันนี้ชุดลูกสูบครับทำจากวัสดุเทฟลอนครับที่มีขนาดใหญ่ถึง 60มิลลิเมตรให้ความทนทานแล้วก็ไม่ยืดหดหรือว่าขยายตัวเมื่ออยู่ในกระบอกแน่นอนครับ ที่สำคัญทนต่อความร้อนและน้ำมันได้ดีด้วยครับสำหรับน้ำมันภายในกระบอกโช้คครับก็เป็นน้ำมันเกรดพรีเมียมครับที่ได้มาตรฐานมาจากเยอรมนีครับสามารถทนต่อสภาวะได้ทุกอากาศเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร้อนและความเย็นครับและที่สำคัญด้วยการที่กระบอกเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้ทำให้สามารถบรรจุน้ำมันได้มากถึง 450 มิลลิลิตรครับซึ่งตัวน้ำมันภายในครับจะช่วยในเรื่องของการดูดซับและระบายความร้อนได้ดีครับและที่สำคัญช่วยรักษาแรงดันภายในโช้คให้มีประสิทธิภาพด้วยครับหมดห่วงเรื่องบูชยางหูโช้คครับเพราะว่าผลิตจากยางคุณภาพสูงครับสามารถยืดหยุ่นแล้วก็คืนตัวได้ดีครับทำให้คงทนแล้วก็ไม่แตกง่ายครับและที่สำคัญตรงนี้เลยนี่จุดหูโช้คจุดเชื่อมต่อตรงนี้เนี่ยมันต้องรับแรงกระแทกมากใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้สำคัญเลยนะครับถ้าเกิดว่าใช้ยางคุณภาพต่ำขึ้นมาแล้วถ้ามันเสียหายขึ้นมานี่รับรองว่าส่งผลต่อการควบคุมรถแล้วก็ทำให้ตัวโช้คเสียหายแน่นอนครับมาดูกันต่อในชุดซีลกระบอกโช้คกันบ้างดีกว่าครับซึ่งการออกแบบแบบนี้ครับเขาเรียกการออกแบบว่า Multi Lip NOK ตามมาตรฐานของญี่ปุ่นกันเลยนะครับซึ่งการออกแบบแบบนี้ครับมันช่วยลดโอกาสการรั่วซึมแล้วก็การฉีกขาดของซีลในขณะที่ตัวแกนโช้คเนี่ยมันทำงานขึ้นลงได้ครับเพราะว่าตัวซีลเนี่ยสามารถทนแรงดันได้สูงก็เลยทำให้ตัวโช้คเนี่ยมีความคงทนและแข็งแรงครับและที่สำคัญนะครับ FOAMCELL ตัวนี้เนี่ยเป็นโช้คอัพที่มีเทคโนโลยีใหม่เลยนะครับที่ใส่แผ่น cellular foam เข้าไปเพื่อคอยแทนที่แก๊สครับที่มันลอยตัวอยู่เนี่ยให้มันแยกตัวแก๊สกับน้ำมันออกจากกันนะทำให้ตัวกระบอกโช้คเนี่ยสัมผัสกับน้ำมันได้อย่างเต็มที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ระบายความร้อนได้อย่างดีด้วยครับตัวกระบอกและหูโช้คครับมีการเพิ่มรอยเชื่อมที่หนาเป็นพิเศษเลยเรียกได้ว่าแข็งแรงทนทานตามมาตรฐานของ FOAMCEL เลยครับที่ผ่านการทดสอบตามมาตรฐานของ Dyno Velocity Test ครับซึ่งมาตรฐานนี้เนี่ยมาจากออสเตรเลียกันเลยนะครับและที่สำคัญเขายังผ่านมาตรฐาน Certified TÜV Approved ก่อนการขายทุกตัวด้วยเรียกได้ว่ามั่นใจปลอดภัยทุกตัวแน่นอนครับ FOAMCEL เป็นโช้คอัพสำหรับรถปิกอัพทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็นขับ 4 ขับ 2 จะเป็นแบบยกสูงเป็นแบบ on-road หรือว่าแบบออฟโรดใช้ได้แบบทุกรูปแบบจริงหรือไม่ กับ FOAMCEL ครับผมโช้คอัพในราคาเบาๆเพียงแค่ 24,000 บาทเท่านั้นครับฉะนั้นวันนี้คอเล่าของเราเดี๋ยวทำการติดตั้งแล้วเดี๋ยวไป test กันแบบจริงๆโหดๆไปเลยเรียกได้ว่าแกะกล่องกันมาแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวรีวิว test ให้รู้กันไปเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับตอนนี้เราก็ถึงช่วงเวลาตอนติดตั้งกันแล้วนะครับและตอนนี้นี่ผมเตรียมรถมา1คันซึ่งคันนี้ก็คือ Next Gen Ford Ranger 2.0 Bi Turbo Wildtrak คันนี้กันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพอติดตั้งไปเสร็จแล้วเนี่ยทีนี้ตอนไป test กันเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูการติดตั้งกันก่อนดีครับว่ามันจะติดตั้งยากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเจ้า FOAMCELL กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมาถามกันหน่อยดีกว่าครับพี่ชาติ เมื่อกี้นี้เห็นติดตั้งกันไปเนี่ยโหใช้เวลานานไหมครับพี่ชาติ
ครับ ติดตั้งเฉพาะโช้ค4ต้นจริงๆแล้วใช้เวลาประมาณสักไม่เกินชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
ก็คือแป๊บเดียวกันจริงๆนะแต่ว่าจริงๆผมเห็นแบบพี่มีวิธีการแบบอะไรกันนะผมเห็นพี่มีวัดอะไรกันด้วยอ่ะ
แป๊บเดียวใช่ อันนี้มันเป็นขั้นตอนการติดตั้งของเรานะฮะก่อนที่เราจะขึ้นลิฟต์ยกรถเพื่อจะติดตั้งเนี่ยทำการวัด
ครับ
Data ไว้ก่อน
อ๋อ
ว่ารถคันนี้มาความสูงซ้ายขวาเท่ากันไหมหน้าหลังต่างกันเท่าไหร่
อ๋อ
นะฮะเพื่อกันการผิดพลาดเวลาที่เราใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเห็นข้อผิดพลาดระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ยเท่าเดิม
อ๋อแล้วหลังจากนั้นนะครับทำยังไงบ้างผมเห็นก็แค่เปลี่ยนโช้คป่ะ
นะฮะ ก็ ใช่ครับของเราจะเป็นแบบ bolt on เราเรียกว่า bolt on ก็คือถอดของเก่าออกแล้วเอาของใหม่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับสำหรับช่างที่ถอดของเก่าเป็นก็ใส่ของใหม่เราได้
ครับ แต่จริงๆแล้วก็สามารถขับรถมาที่นี่ที่ IRONMAN 4x4 ได้ก็
ได้ครับ
วันหนึ่งก็เสร็จไม่ถึงวันด้วยมั้ง
อย่างคันนี้เปลี่ยนโช้คแค่4ต้นเนี่ยเราใช้เวลาจริงๆประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้ว
ก็คือนั่งรอได้เลย
นั่งรอได้เลย
นั่นหมายความว่าตอนนี้รถคันนี้พร้อมใช้งานแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วครับตั้งศูนย์เรียบร้อยพร้อมเดินทางไกลได้เลยครับ
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงสนามทดสอบกันแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะทดสอบกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกรูปแบบการทดสอบกันซะก่อนซึ่งวันนี้เราจะทดสอบ on road แล้วก็ cross country โดยที่รูปแบบนะครับผมการทดสอบก็คือเราจะเริ่มจากการขับเจ้า Next Gen Ford Ranger ตัวเดียวกันโดยที่ไม่ได้ปรับแต่งโช้คอัพอะไรเลยจะขับตัวนี้ก่อนหลังจากนั้นเราก็นี่จะมาขับเจ้า Next Gen Ford Ranger ตัวที่เปลี่ยนโช้คอัพของ FOAMCELL เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูว่าความรู้สึก feeling เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร นี่แค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วนะครับเอาล่ะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเริ่มกันจากทดสอบแบบ on road กันก่อนเลยครับ และตอนนี้ครับผมก็ได้มาอยู่ใน Next Gen Ford Ranger คันสีแดง คันที่เป็นช่วงล่างเดิมๆนะเป็นโช้คอัพเดิมๆกันเลยความเร็วต่ำอันนี้ค่อนข้างนิ่มนวลอยู่แล้ว Ford Ranger Next Gen ตัวนี้ช่วงล่างของเขาดีมากๆใช้คำว่านุ่มได้เลยนะถือว่าเป็นปิกอัพที่อยู่ในระดับ top ๆกันเลยแน่นอนแต่พอเวลาใช้ความเร็วสูงเราจะรู้สึกได้เลยช่วงเวลาที่เราเปลี่ยนเลนกระทันหันแอบโยนแบบนิดๆอะช่วงจังหวะกระชากอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกได้ด้วยความที่รถปิกอัพมันสูงอยู่แล้วเราจะรู้สึกได้ง่ายเลยว่ามันโยนไม่ได้โยนเยอะนะครับก็เข้าใจนะมันเป็นรถเดิมๆของโรงงานนะเอาล่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปลอง feeling ของ Ford Next Gen ที่ได้รับการเปลี่ยนโช้คอัพของ FOAMCELL มาแล้วครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling มันจะแตกต่างกันขนาดไหนครับ และตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ใน Next Gen Ford Ranger คันที่ได้รับการเปลี่ยนโช้คอัพเป็น FOAMCELL เรียบร้อยแล้วนะครับ feeling เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ในช่วงออกตัวครับจนถึงความเร็วต่ำนี้อันนี้เราจะรู้สึกได้เลยถึงความกระชับความแข็งของโช้คต้องใช้คำนี้ก่อน เราจะรู้สึกได้ถึงตัวหินเม็ดเล็ก ๆ หรือว่ารอยต่อของถนนได้ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในตัวโช้ค FOAMCELL เนี่ยพอเวลามันแข็งและกระชับขึ้นเนี่ยมันต้องแลกกันมานิดนึงนะมันอาจจะไม่ได้นุ่มนวลเหมือนกับโช้คอัพจากโรงงาน แต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้น มันก็ถือว่าโอเคอยู่ในช่วงความเร็วสูง การโยนตัวน้อยลง การสั่นสะเทือนของตัวรถเองก็น้อยลงไปด้วย และอีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมรู้สึกได้เลยครับก็คือการควบคุมรถนั่นเอง ผมว่ามันควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะถ้าแบบเวลาสายซิ่งสายสปอร์ตใช่ป่ะหรือว่าสายมุดอย่างเงี้ยเวลาเราต้องขับซิกแซกเวลาเราเปลี่ยนเลนกระทันหัน หรือว่าเวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันมั่นใจยิ่งขึ้น มันคมมากยิ่งขึ้น คือรถอ่ะมันนิ่งได้มากยิ่งขึ้นนะ และนี่ก็คือความรู้สึกของการทดสอบของ on road นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการขับขี่แบบ cross country เนี่ยระหว่างรถเดิมๆโช้คอัพโรงงานกับรถที่เปลี่ยนโช้คอัพเป็น FOAMCELL แล้ว feeling จะแตกต่างกันขนาดไหนครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในพื้นที่ทดสอบซึ่งเป็นรูปแบบของ Cross Country นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ใน Ford Next Gen ที่เป็นโช้คอัพแบบเดิมๆ จากโรงงานมาเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเอาโช้คอัพแบบเดิมๆเนี่ยขับไปในสนาม Cross Country มันจะควบคุมรถง่ายหรือยากขนาดไหน จะขับขี่มันขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดู feeling กันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวต่อไปครับเราจะมาทดสอบเจ้าตัว Ford Next Gen ตัวที่เปลี่ยนโช๊คอัพของ FOAMCELL แล้วเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันว่า feeling การขับขี่จะแตกต่างกันขนาดไหนครับ เอาละครับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองอะไรที่มันมันๆกว่านี้หน่อยนะครับเรามาดูกันว่าการขับขี่นี้จะมันขนาดไหนการควบคุมรถนี้จะดีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองอะไรสนุกๆกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปการทดสอบในแบบ Cross Country กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Ford Next Gen ในตัวที่เป็นโช๊คอัพธรรมดาจากโรงงานนะครับในการทดสอบในสนามของ Cross Country เนี่ยแน่นอนครับว่าเรื่องของแรงกระแทกเนี่ยมีมาอย่างเต็มแน่นอนนะครับรวมไปถึงการโยนการกระโดดของตัวรถเองก็เยอะอยู่ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของพวงมาลัยเนี่ยเวลาเราควบคุมมันค่อนข้างที่จะยากทำให้ในการเหยียบคันเร่งในแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความกลัวอยู่ไม่กล้าที่จะเหยียบเข้าไปสุดเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ากลับกันครับในส่วนของตัว Next Gen Ford Ranger ในตัวที่เปลี่ยนโช๊คอัพของ FOAMCELL แล้วอันนี้เห็นได้ชัดเลยหนึ่งคือการโยนการกระแทกออกมาคือมันค่อนข้างซับได้ดีกว่าอัตราการโยนจะน้อยกว่านะครับผมแล้วก็การควบคุมรถตอนเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยตัว Ford Next Gen ที่ใช้โช๊คอัพแบบ FOAMCELL เนี่ยเขาจะไม่หลุดจากโค้งสักเท่าไหร่ในขณะที่ตัวธรรมดาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีอาการหลุดโค้งค่อนข้างเยอะกว่าแล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่ผมสงสัยมากๆเลยนะจนไปแอบถามทีมงานแล้วว่าเอ้ยพี่ครับทำไมเวลาเปลี่ยนโช้คเนี่ยมันมีผลต่อพวงมาลัยด้วยเหรอเพราะว่า Ford Next Gen ที่เปลี่ยนโช้คเป็นแบบ FOAMCELL เนี่ยการควบคุมในการเข้าโค้งเนี่ยมันดูง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็เราไม่จำเป็นจะต้องฝืนแรงเหมือนกับตัว Ford Next Gen ที่ใช้โช้คแบบเดิมๆจากโรงงานซึ่งการเปลี่ยนโช้คที่มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ การควบคุมรถเนี่ยมันง่ายขึ้นไปด้วย เพราะว่าการดูดซับแรงกระแทกอะไรต่างๆเนี่ยมันมีมากขึ้นทำให้เราเนี่ยขับขี่ได้ง่ายยิ่งขึ้นตรงตามความต้องการและจุดประสงค์ที่เราจะใช้งานด้วยครับ เป็นการทดสอบที่ทั้งร้อนทั้งมันเลยนะครับสำหรับการแกะกล่องรีวิวโช้คอัพ FOAMCELL ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านเองก็น่าจะเห็นแล้วนะครับจากการทดสอบทั้งหมดมาว่าคุณภาพของเขาดีจริง ๆ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นแค่ตัวเริ่มต้นของเขานะครับสำหรับผมผมมองแล้วว่าตัวนี้คุ้มค่าทีเดียวครับสำหรับโช้คอัพ IRONMAN 4x4 FOAMCELL ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 24,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญการรับประกันของเขานี่ให้ยาวๆไปจนถึง 4 ปี ไม่จำกัดระยะทางเรียกว่าสุดจริง ๆ เลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะติดตั้งโช้คอัพ FOAMCELL หรือว่าบริการอื่นๆ แต่ไม่รู้ว่า feeling เป็นยังไงที่นี่ครับเรามีให้ลองรถทุกรุ่น รวมไปถึงโช้คอัพทุกแบบ ให้คุณได้ลอง feeling ก่อนเรียกได้ว่าดีจริง ๆ เลยนะ ให้คุณมาลองก่อนเลย ใครสนใจสามารถสแกน QR Code ได้เลยนะครับ และที่สำคัญเขามีส่วนลดให้ด้วย เฉพาะคนที่ดูรายการคอเล่า by คอคนรักรถ Channel เท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Ford ประเทศไทยครับ ที่ได้ทำการจัดเตรียมรถ Next Gen Ford Ranger ตัว Wildtrak ให้เรามาใช้ในการทดสอบในครั้งนี้ครับ รวมไปถึงขอขอบคุณ IRONMAN 4x4 ครับ ที่ให้เรามาแกะกล่องรีวิวโช้คอัพ FOAMCEL ในครั้งนี้ด้วย และสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะใช้บริการติดตั้งโช้คอัพของเขา ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านครับ รถเดิมๆ จะเป็นขับ 4 ขับ 2 หรือว่ารถยกสูง คุณสามารถมาที่นี่ได้เลยครับ รวมไปถึงบริการติดตั้งอื่นๆนะครับ เพราะว่าที่นี่ครบจบในที่เดียว รวมไปถึงทีมงานของเขาเองก็เป็นทีมงานที่มีมาตรฐานการันตีคุณภาพได้แน่นอนเลยครับสำหรับคอเล่าในคลิปต่อไปนั้น เราจะนำเรื่องใดมารีวิว มาทดสอบหรือว่ามาเล่านั้น ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ รับรองว่าไม่พลาดตอนต่อไปของเราแน่นอนครับ